คาดการณ์สเปค iPhone 16 ที่จะออกเดือนกันยายนปีนี้ไปดูกันเลย จากข่าวหลายสำนักที่คาดการณ์ว่า iPhone 16 ในรุ่น Pro Max นี้ รอบนี้มาพร้อมกับขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้น จากเดิม 6.7 นิ้วจะใหญ่ขึ้นเป็น 6.9 นิ้ว และกล้องหลังจะอัปเกรดขึ้นเป็น Ultra Wide 48 ล้านพิกเซล ส่วนตัว iPhone 16 ตัวธรรมดาจากกล้องแนวทะแยงจะเปลี่ยนเป็นกล้องแนวตั้ง ดีไซน์เหมือน iPhone 11 ส่วนตัวชิปของ iPhone 16 ก็คาดการณ์ว่าจะเป็นชิป A18 RAM 8 ซึ่งมีความไวเทียบเท่ากับชิป M1 เลยค่ะ ส่วนเรื่องความจุแบตเตอรี่คาดกันว่าจะมีความจุเพิ่มจากตัว iPhone 15 ธรรมดา 400 มิลลิแอมป์และแบตเตอรี่ตัวนี้จะรองรับการชาร์จสูงสุด 40 วัตต์ แล้วว่ากันว่า iPhone 16 นี้จะมีน้ำหนักเบาขึ้น ส่วนตัวซ้ายคิดว่าไม่ได้เบาขึ้นขนาดนั้นนะคะจะอยากให้เขาแก้ปัญหาเรื่องความร้อนมากกว่า ซึ่งคิดว่า iPhone 16 เนี่ยเขาน่าจะแก้ปัญหานี้ให้หายแล้วเหมือนกันนะคะ เป็นไงล่ะเพื่อนๆ ได้รู้สเปคคร่าวๆของ iPhone 16 กันไปแล้ว แต่ถ้าใครสนใจตัว iPhone 16 ก็อย่าลืมมาออมดาวน์กับ ufriend กันนะ หรือสนใจผ่อน iPhone รุ่นไหน สีอะไรทักแชทหน้าโปรไฟล์ได้เลย